เป็นไปตามคาดนะครับสำหรับสัญญาของอามัดเดียโลครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าปีศาจแดงจะใช้เวลาไม่เกิน2วันในการปิดจ็อบนี้ให้ได้ปรากฏว่าผ่านไปไม่ถึง24ชั่วโมงครับอามัดก็เซ็น จรดปากกาครับขยายออกไปจนถึงปี 2030 แต่ว่าเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยครับอันนี้มันมีดราม่านิดนึงครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ไปดูข้อมูลเรื่องตัวเลขผมเดาเอาเอง ที่ ผมบอกว่าตอนเนี้ยก่อนเซ็นไอ้ฉบับใหม่นะ เขาได้เงินอยู่ 28,000 จริงๆมัน 28,800 ปอนด์ต่อสัปดาห์อันนี้เป็นเรื่องจริง แต่ว่าพอขยายออกไปเนี่ยผมดันไม่ได้ไปทำการบ้าน ผมก็เลยเดาว่า น่าจะจบที่ 40,000 โอ้โหที่ไหนได้ครับหน้าหงายเลยฮะมันมาไกลกว่านั้นครับคือเลนส์ในการ เซ็นฉบับใหม่เนี่ย มันเกินแสนกว่าๆโอ้โหแล้วมันก็ยิ่งทวีคูณ เรื่องของคอบี้ Mainoo เข้าไปวันนี้มีการเปิดเผยว่าเอเจนต์ ของ Mainoo ที่ดิ้นมา2วันเนี่ยเพราะว่ารู้ตัวเลขนี่ครับว่าอาหมัดได้เท่าไหร่ เหมือนที่เมื่อวานผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปครับว่า 20,000 ของคอบบี้น้องมันก็ไม่ค่อยโอเคเอเจนต์ก็ เล่นแร่แปรธาตุเอาเรื่องจูดเบลลิงแฮมมาเผื่อเมื่อวานใครไม่ได้ดูนะครับ ผม พาดหัวไปว่าเอเย่นต์ของคอบบี้ Mainoo ตัวเขาเองเนี่ยไม่พอใจอย่างยิ่งกับ สถานการณ์ณตรงนี้นะครับพอมันมีเรื่องอาหมัดไปอีกเนี่ยวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องแสดงความยินดีกับน้องเขาหมายถึงเดียโร่นะ ใน เรื่องของ37ล้านปอนด์ตอนที่โอเลกุน่าโซชาเซ็นมาใช้เวลา5ปี ในการตอบคำถามทุกอย่างเช่นเดียวกับผมผมก็เคยสงสัยเขาวันนี้ก็ถือว่าเขาได้ทำสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ และหวังว่าเขาจะโชว์ฟอร์มดีๆยาวๆไปได้เลยนะฮะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือมาคัสแรชฟอร์ดครับวันนี้ปีศาจแดงลงซ้อมท่ามกลางอากาศหนาวมากไม่มีแรดอีก มีทีมเพิ่มเข้ามาในการให้ความสนใจเขาและเป็นหนึ่งในทีมพรีเมียร์ลีกด้วยรวมถึง MUTV ครับได้สัมภาษณ์ Exclusive ลัสฮอยลุนเขาพูดในการเจอกับอาร์เซนอลว่าอย่างไรนะครับก่อนจะพบกันในวันอาทิตย์นี้เพราะว่าปืนใหญ่เป็นทีมที่ฮอยลุนเล่นเกมแรกตอนใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนวันศุกร์ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับเรามาช้อปปิ้งเสื้อโปโลกันดีกว่าครับคุณผู้ชมในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับผมมีปล่อยเสื้อโปโลไป1ตัวหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วและสั่งไม่ทันนะครับทีเนี้ยประมาณสักวันที่28ธันวาคมได้นะครับผมเอาล็อตที่2มาให้คุณผู้ชมนะครับวันนั้นคนดูอาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับเพราะว่าน่าจะท่องเที่ยวเดินทางออกต่างจังหวัดต่างประเทศกันอยู่นะครับทีนี้ครับล็อตที่2เนี่ยเรายังมีเหลืออยู่3ไซส์เลยเอามาปล่อยณตรงนี้เป็นไซส์ใหญ่ทั้ง3ไซส์ก็คือ XL 2XL และ 3XL ครับที่มีเหลืออยู่นะครับมีเหลืออย่างละ 5-7 ตัวนะครับนี่คือเสื้อ เป็นซีรีส์ตัวซ้อมของปีศาจแดงมันก็คือตัวนี้เลยแหละครับ คือเวลามันออกมาแต่ละทีครับมันจะออกมา3ซีรีส์นะครับก็คือเสื้อซ้อม เสื้อโปโล แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตแบบเสื้อกันหนาวแบบนั้นนะครับตอนนี้เรามี2อย่างให้ช้อปปิ้งครับก็คือเสื้อซ้อมแล้วก็เสื้อโปโลนะครับแต่ว่าโปโลนะตรงนี้พอล็อตที่2เนี่ยปล่อยไปแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เหลืออยู่คือ XL 2XL และ 3XL นะครับเป็นนี้เป็นไซส์ยุโรปเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับอันนี้ช้อปปิ้งแล้วมีของได้ทันทีนะครับเดี๋ยวรอบส่งจะเป็นวันพรุ่งนี้เลยเผื่อว่าไม่ได้ดูช่วงปีใหม่นะครับโปโลมาแล้วนะครับแต่ว่าเหลือแค่3ไซส์นะตอนนี้ 2,299 บาทนะครับราคาจะถูกกว่าเสื้อซ้อมอีกนะครับเพราะว่าก็โปโลส่งขายประเทศเอเชียขายดีมากนะครับคือฝรั่งจริงๆเขาใส่ไม่ค่อยได้หรอกครับเพราะว่าบ้านเขาหนาวใส่โปโลอย่างเดียวไม่อยู่แต่ว่าบ้านเราอ่ะโอ้โหขายดีมากนะครับใครอยากได้นะครับใส่ไป ดูภูมิฐานทีเดียวนะครับแล้วราคาดีเลยฮะ2299อย่างที่บอกครับหรือ XL 2XL และ 3XL นะครับส่วนคนที่ pre-order ไซส์เล็กๆพวก S M L เดี๋ยวของจะมาในอีกประมาณไม่เกิน10วันต่อจากนี้นะครับไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยครับสำหรับเสื้อโปโลนะฮะอันนี้มีของเลยและส่งวันพรุ่งนี้ครับ เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับเราจะไปเริ่มต้นจากเรื่องดีๆก่อนครับก็คือสัญญาของอามัดเดียโลครับหลังจากที่เมื่อวานฟาบริซิโอโรมาโน่ก็มั่นใจนะครับว่าภายในวันสองวันนี้ อามัดกับแมนยูจบมาแน่นอนนะครับถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความตึงเครียดอะไรหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรเพราะว่าเหลือ สัญญาหลักเนี่ยถึงมิถุนายนปีนี้ 2025 แต่ว่าจริงๆมีออปชั่นบวก1อัตโนมัติใน1ปีคล้ายๆดีลของแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ว่าอย่างว่าแหละฮะไอ้บวก1เนี่ย มันไม่ได้ไปต่อกันตั้งแต่ WTKR รวมถึงราเฟลวารานแล้วนะครับบวก1คือต้องเห็นด้วยทั้งสองฝั่งนักฟุตบอลอยากต่อ สโมสรก็อยากจะ จ่ายให้มันต้อง ตบมือสองข้างนะครับทีเนี้ย อามัดเดียโร่เนี่ยปีนี้ต้องยอมรับว่าฟอร์มดีมาก นะครับเรียกได้ว่า ทลายทุก ความสงสัยเลยก็ได้ มาจากความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงฤดูกาลยิงไป6แอสซิสต์อีก7กับสถานการณ์ที่ทีมผลงานไม่ดีเนี่ยโอ้โหถือว่าตัวเลขยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแล้วก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน2ครั้งของสโมสรนะครับปีศาจแดงก็เลย ขยาย เพิ่มเลยฮะอันนี้สัญญาใหม่เลยนะครับ ไปถึง 2030 เลยครับเซ็นสัญญากันยาว5ปีเมื่อวานนี้พูดเรื่องของจำนวนปีไปแล้วแต่ว่า ไอ้เรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยนะฮะโอ้โหอันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับคือเมื่อวานต้องขออภัยคุณผู้ชม ผมรู้ค่าเหนื่อยเขาก่อนเซ็นใหม่ 28,000 อย่างที่ผมบอกแต่ว่าไอ้สิ่งที่คาดการณ์ว่าสัญญาใหม่จะได้เท่าไหร่เนี่ยผมไม่ได้ไปทำการบ้านมาผมก็เลยเดาส่งๆว่าผมคิดว่าเมื่อวานผมใช้คำว่าผมคิดว่า 40,000 โหที่ไหนได้พอผมไปนั่งดูข้อมูลย้อนหลังอะ สื่อมวลชนเขาคาดการณ์ไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าสัญญาใหม่ของเดียโร่อะจะได้ 90,000 แต่สุดท้ายฮะ พวกค่าเหนื่อยพวกนี้คุณผู้ชมเอาตัวเลขแน่นอนแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับเขาไม่มีใครบอกขนาดนั้นนะครับมันเป็นการคาดการณ์ของสื่อซึ่งเราก็ไปเอาแบบ tier สูงๆมาแล้วก็ตัวเลขที่มันใกล้เคียงเยอะๆอย่างแรชฟอร์ดเนี้ย 315,000 325,000 เราก็รู้ว่า range เขาอยู่ประมาณนี้นะฮะอันนี้มันยังไม่ได้รวมไปพวกค่าภาพลักษณ์อะไรทั้งหลายแหละ ทีนี้กลับมาที่อามัดโอ้โหสุดท้ายไปไกล 120,000 เลยครับซึ่งก็สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะทีเดียว ว่าแมนยูไนเต็ดต่อสัญญากับดาวรุ่งเนี่ย ในวัย 22 ปีเพิ่มจาก 28,000 เพิ่มให้เกือบ 100,000 เลยนะครับซึ่งจริงๆมันก็ถือว่าก้าวกระโดดค่อนข้างเยอะทีเดียวทีนี้ผมขอย้ายมาที่คอบบี้ Mainoo ผมจะเล่าผสมกันเลยนะครับ มันมีการเปิดเผยออกมาครับว่าเอเจนต์ของคอบบี้ Mainoo เนี่ยที่ออกข่าวหนักๆเลย ว่าไม่พอใจ เรื่องค่าตอบแทนของนักเตะเขาเนี่ยมา2วันเพราะรู้ครับว่า อามัดจะได้ 120,000 ครับ อันนี้เราย้อนกลับไปพอ2วันที่แล้วโอ้โหเราเข้าใจแล้วเหมือนกับครั้งหนึ่งครับพวกนี้มันเป็นการไป สืบจากคำพูดหลังจากที่ทุกอย่างมันเสร็จสิ้นคล้ายอะไรรู้ไหม คุณผู้ชมจำได้ไหมครับครั้งหนึ่งรูเบน อโมริม ชนะเอเวอร์ตัน 4-0 นักข่าวยกย่องแล้วอโมริมพูดคำว่า the storm will come ตอนแรกคนก็งงอโมริมจะหมายถึงอะไรวะเดี๋ยวจะมีพายุเกิดขึ้นแน่ๆคุณอย่าเพิ่งชะล่าใจไป พอไปทิปสารผ่านผมเพิ่งรู้ว่าอ๋ออโมริมรู้แต่แรกอยู่แล้วว่าแดนแอชเวิร์ดกับแมนยูจะจบกันไม่สวยเพราะฉะนั้นไอ้ The Storm will come เนี่ยมันก็หมายถึงตัวของบอร์ดบริหารจะมีการเปลี่ยนนะครับพอมาตรงเนี้ยไอ้2วันที่ผ่านมาตอนแรกเราก็ไม่รู้ไงพอเงินเดือนไอ้ราย week มัน 120,000 แล้วอ๋อเอเจนต์ของคอบี้ Mainoo มันรู้ก่อนจริงๆพวกนี้เอเจนต์มันรู้อยู่แล้วในเมืองไทย ก็รู้กันค่าเหนื่อยเจริญศักดิ์เท่าไหร่ค่าเหนื่อยชนาธิปเท่าไหร่ค่าเหนื่อยแต่ของเมืองไทยเป็นเดือน เดือนละ 500,000 600,000 800,000 แล้วแต่นักฟุตบอลบางคนทีมไม่ใหญ่ก็ 200,000 150,000 อันนี้นักบอลไทยนะเป็นเดือนนะแต่นักฟุตบอลต่างประเทศเขาเป็นราย week week ละ 30,000 ยูโร 30,000 ปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอเจนต์มันรู้อยู่แล้วครับ เอเจนต์เขาก็เลยตี
You can't do that again, man.
มาโมโห
You can't do that again. Do that again.
มากเลยนะครับว่าโอ้โหการ์นาโช
Do it again. Do it again.
50,000 คอบบี้ Mainoo อายุน้อยกว่าการ์นาโชปีเดียวซึ่งเมื่อวานนี้อ่ะลองดูข้อความก็ได้ครับเราวันนี้เราสบายๆวันศุกร์แล้วกัน ไปเอาข้อความเข้ามา เมื่อคืนเนี่ยเสียงมันก็ออกไปเป็น 2-3 ส่วนนะส่วนหนึ่งก็บอกว่าค่าเหนื่อยมันก็น้อยจริงๆนะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า Mainoo ได้ 20,000 ซึ่ง 20,000 นี่คือขยายแล้วนะตอนแรกได้ 8,000 นะแต่เด็กมันมาจากอายุ 17 18 ใช่ไหมครับ คนก็มองกันว่าเท่าที่ผมซาวเสียงจาก ข้อความทางช่องเรานะหลายคนมองว่า ตัวเลขที่เหมาะสมของคอบบี้ Mainoo กับคนที่ดูบอลไม่เยอะเนี่ยอยู่ที่ 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ถ้าทะลุไปถึงแสนเนี่ยส่วนใหญ่บอกอู้มันเกินไปแล้วกลัวเด็กเหลิงเพราะแมนยูมีหลายเคสที่แบบให้ค่าเหนื่อยเกินจริง overrate ไปแล้วสุดท้ายก็อยู่สบายอย่างแอนโทนีอย่างเงี้ยโอ้โหไป เอามาจากอาแจกอะแล้วให้ 200,000 อะ ที่ผมติดใจมากที่สุดเลยนะคุณผู้ชมคือไอ้นี่อเล็กเตเลสอะอเล็กเตเลสแบ็กซ้ายของ ยุคโอเล่อะ ไปเอามารู้สึกค่าเหนื่อยอะตอนแรก 90,000 ถึง 120,000 คือแบบ แบ็คมันไม่ได้แบบชื่อดังขนาดนั้นนะให้ค่าเหนื่อย ตอนที่ฟานเดอเบกยังแสนกว่าเลยแบบโอ้ยสตาร์ทกันสูงเหลือเกินเพราะฉะนั้นนี่มันคุมเพดานยากมันไม่คิดเลยว่ากฎการเงินมันจะมาซีเรียสในช่วงปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับตอนนี้จะควักแต่ละดอกมันก็ยากเหลือเกินแต่ก็ยังให้ค่าเหนื่อยอาหมัดต้อง 120,000นะครับค็อบบี้ Mainoo บรรดาเอเจนต์เขาเลยไม่พอใจฮะอย่างที่ผมบอกเมื่อวานถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับผมมีพูดเรื่องประเด็นจูดเบลลิงแฮมไปด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังกันได้ต่อนะครับทีนี้ครับกลับมาที่อาหมัดเดียโลกับข่าวดีนี่ผมก็ผสมไปเลยเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะครับอาหมัดก็บอกว่าภูมิใจมากครับที่ได้ต่อสัญญาครับผมต่อสู้ผมเรียนรู้มา4ปีนะครับความรู้สึกคือมันยากมากๆเลยณวันนี้ผมจะทำและทุ่มเททุกอย่างให้กับสโมสรที่ผมจะต้องอยู่ไปอีกหลายปีนะครับในขณะที่เจสันวิลค็อกครับที่เป็น director ทางด้านเทคนิคบอกอาหมัดเป็นนักฟุตบอลที่เรา ยินดีที่เก็บไว้เลยครับเป็นนักเตะที่ครองบอลดีแล้วก็เล่นฟุตบอลได้หลากหลายตำแหน่ง นะครับเชื่อว่า ปีนี้จะเป็นหนึ่งในปีที่ดีที่สุดในอาชีพเขาแล้วรอว่าจะประสบความสำเร็จอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ ผ่านความ ต่อสู้มากับการปล่อยให้ยืมตัวไป2ครั้ง ที่ไปอยู่กับกลาสโกเรนเจอร์แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ซึ่งตอนซันเดอร์แลนด์เนี่ยแหละครับที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนนะครับเขา มี เวลาลงสนามมากขึ้นแล้วก็สามารถทำให้ซันเดอร์แลนด์ไปเล่นเพย์ออฟได้นะก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับอันนี้ขอปรบมือให้กับอามัดเดียโลนะฮะก็ผมเคยวิจารณ์เขาไว้ว่านักฟุตบอลคนนี้ไม่น่าจะเติบโตได้นะครับมาจนถึงวันนี้เนี่ยผมก็ยอมรับนะครับแล้วก็อยากให้น้องพัฒนาต่อไปนะครับ ก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็ยังมีความในใจผมว่าผมตรงนี้เลยนะถ้าคุยนะ ถามว่าผมยอมรับเขามากขึ้นไหมอันนี้คุณผู้ชมเป็นความเห็นของผมนะความเห็นของเราไม่มีถูกไม่ผิดเหมือนที่คุณชอบอูกาเต้แต่ผมว่าเขามีประโยชน์กับทีมแล้วกันแต่แค่ผมไม่ได้ favorite อะนึกออกปะ ผมอาจจะบอกว่า คุณอาจจะบอกว่ารถ ลัมโบกินีสวยผมบอกโอเคมันสวยแต่ผมไม่ซื้อเพราะผมชอบเฟอร์รารี่ หรือว่าคุณอาจจะบอกว่าคุณชอบขับ Honda แต่ผมบอกว่าผมชอบ Toyota มันเป็นความชอบอ่ะคนเราชอบรถยนต์คนละสี คนเราชอบอาหารคนละรสบางคนบอกว่ารสหวานอร่อยผมชอบอาหารเผ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับผมอามัดเดียโร่อ่ะ ผมยอมรับเขาเรื่องความนิ่งเขาแล้วตอนนี้ผมชอบเขาตอนที่เวลาเขาได้บอลเขาไม่กระตกกระตากในการเลี้ยงบอล กล้าที่จะ calm down แล้วก็เห็นแล้วค่อยให้แต่มีหลายจุดครับที่ผมเองก็ยังไม่ได้พอใจเขาเช่นการวิ่งหาช่องหรือการลืมล้ำหน้าบ่อยๆ คุณผู้ชมลองไปดู ย้ำอีกทีนี่เป็นความเห็นผมนะผมไปเห็นในสนามเนี่ยผมเห็นทุกครั้งเลยนะครับอย่างที่ผมบอกครับทริปสานฝันที่4ย้อนกลับไปดูวันที่ผมอยู่อังกฤษได้เลยครับ ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าคนแรกที่ผมเห็นอโมริม ตะโกนด่าวันที่แมนยูเจอฟอเรสต์คืออามัดแต่ก็ยังว่าแหละครับอามัดเป็นความหวังของเขาเบอร์หนึ่งครับ อามัดวิ่งไปเสร็จปุ๊บ ดาโลเสียบอลทุกคนวิ่งลงมาหมดอามัดไม่ลง รอบที่1อาโมริมตะโกนอามัดอามัดรอบที่2เสียฟรีคิกคนยืน กำลังเข้า mark อยู่วันนั้นผมไม่แน่ใจใครเป็นเซนเตอร์แบ็ก น่าจะเป็นแม็กควายมั้ง ตะโกนยืนสั่ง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 มีอามัดตัวเดียวไม่ mark ตัว Find the mark Find the mark หาตัว mark เพราะฉะนั้น มันยังเป็น question mark ของผมอยู่แต่ถามว่ามีประโยชน์ณตอนนี้ไหมมีแน่นอนมีดีกว่าไม่มีนะครับนี่คือคอมเมนต์ของผมนะครับแต่ตอนนี้ก็ดีใจกับน้องด้วยนะฮะส่วนมาคาแรชฟอร์ดครับไปกันต่อแรชฟอร์ด ไม่ได้ซ้อมกับทีมอีกแล้วนะครับตั้งแต่พุธพฤหัสบดี ไม่มีเลยก็ไม่ได้ลงแน่ๆในเกมเจออาร์เซนอลมีทีมเพิ่มเข้ามาในการสนใจเขา เมื่อวานนี้มีการปฏิเสธว่าไม่ใช่โคโม่นะครับทีมเก่าตอนนี้เชฟฟาเบกัสยังอยู่โคโม่ป่ะผมไม่แน่ใจของอิตาลีอ่ะก็คือบอกไม่ใช่แน่ๆนะครับส่วนเอซีมิลานเนี่ยจะขอจ่ายค่าเหนื่อยครึ่งเดียวไม่น่าได้แน่นอนนะครับอาจจะตัดชื่อมิลานออกไปได้เลยนะครับคือเอเจนต์ไปคุยแล้วคุยได้ความมาแค่นี้ว่าจ่ายได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ย โอ้โหไม่ไหวแน่นอนแมนยูคงไม่จ่ายให้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดูที่ยูเวนตุสนะครับดอร์ทมุนด์ผมว่าก็ไม่น่าจะสู้ค่าเหนื่อยเขาสูงไงมันเป็นอุปสรรคนะครับส่วนล่าสุดที่มีกระแสคือเวสต์แฮมฮะหลังจากแกรมพอตเตอร์เข้าไปคุมทีมนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะทำคลิป พอตเตอร์กับขุนค้อนเวสต์แฮมว่าจะรุ่งหรือเปล่าพรุ่งนี้จะ on air 7 โมงเช้าวันเสาร์ไปดูกันได้ในช่องวงในได้เลยนะครับแต่เวสต์แฮมคงยากอีกครับอันนี้หมายถึงแรชฟอร์ดนะเพราะว่าแมนยูคงไม่บ้าจี้ไปปล่อยแรชฟอร์ดยืมตัวไว้ให้กับทีมในลีกแน่ๆนะครับแล้วเวสต์แฮมจ่ายไหวเหรอ 325,000 เป็นไปไม่ได้ผมว่าเป็นข่าวลือแหละนะครับอ่ะทีนี้ไปดูที่ทางฝั่งของลาซูฮอยลุนกันบ้างฮอยลุนให้สัมภาษณ์ MUTV บอกว่าตื่นเต้นในการเจออาร์เซนอล
A long time since I
เอมิเรตสเตเดียมจะเป็นสนามที่เขาไม่เคยลืมเพราะว่าเขาออกสตาร์ทเกมแรกในพรีเมียร์ลีก
remember. And yeah, and I think it's the oldest cup as well, cup tournament as well.
ที่สนาม อาร์เซนอล โอ้โหหญ้าดีมากเลยเขาบอก
So
good pitch
yeah, a very special, special, special cup
หญ้าดีมากหญ้า สุดยอด มาก
and trophy to win.
นะครับแล้วก็
So we'll be going for it.
จำได้ดี
In the end,
เวลาเจอกับอาร์เซนอลเนี่ย มันยากแค่ไหน
we're part of the story we write
นะครับ รวมถึงเขาเป็นทีมที่มีลูก
for
set piece ที่
Ruben and
เหลือเชื่อมากๆ
a good few
แต่ผมชื่นชมรูเบนอาโมริมอาโมริมเป็นคนที่
years
passion สูงมาก
through
determination
got to stay out of that comfort zone.
determination คือ ความตั้งใจ นะครับ เขาเป็นคนที่อันนี้
Now, you're very close to your family.
น่าสนใจนะครับ
What did it mean to them seeing you be part of that amazing trophy?
ฮอยลุนใช้คำว่าอา โมริม 1 passion 2 ตั้งใจ
Yeah, my mother and father
3 ไม่ได้ strict เรื่องการเล่นฟุตบอลขนาดนั้น
was down there celebrating
ไม่ บังคับนักเตะให้เล่นตามที่
with me after the game. I gave my father the medal.
คือวางแผนแต่ไม่ใช่บังคับว่าเองต้องเล่นแบบนี้ให้ความอิสระเขาใช้คำว่า freedom และ balance เกมก็ดีนะครับ ถ้าพูดถึงตรงนี้นะครับออกนอกประเด็นนิดนึงคืออย่างคอนเต้ครับอันโตนิโอคอนเต้เชสฟาเบกาสครับเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า เขาบอกเขาอยู่กับกุนซือที่เฮียบทั้งเป๊ปและคอนเต้แต่เชื่อไหมว่าขณะเขาอยู่กับบาร์เซโลนาเป๊ปโกเดโอล่าที่เฮียบอ่ะ ก็ยังปล่อยเขาเล่นเลยครับแค่วางหมากว่าต้องเล่นยังไงนะครับแต่อันโตนิโอคอนเต้เนี่ยเป็นคนบ้าคนหนึ่งเลยที่เรียกเขาเข้ามา เรียกฟาเบรกาสมานี่มานี่เนี่ยมึงโยนอย่างนี้เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนู้นฟาเบรกาสช็อกเลยครับสอนเขาเปิดบอลครับเพราะเขาเป็นมิดฟิลด์นะเขาบอกคอนเต้เป็นคนที่ strict มากๆไม่ปล่อยให้อิสระในการเล่นบอกแม้กระทั่งต้องจ่ายยังไงนะครับแต่เนี่ยชัดเจนแล้วว่าเด็กมันพูดว่าอโมริมไม่ได้ strict ถึงขนาดที่จับขาเปิดอะนึกว่าเหมือนมูรินโญ่ที่แบบลุคชอ เขาเล่นด้วยสมองของผมใช้เท้าแค่ของเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถือว่าอโมริมก็น่าสนใจนะตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าให้ระวังลูก set piece รวมถึง เป็นเกม FA คัพยังจำได้ดีปีที่ได้แชมป์ก็คือปีที่ผ่านมาแม้ว่าเกมโคเวนที่จะเป็นเกมที่ยากลำบากก็ตามทีส่วนเหรียญรางวัลที่ได้ FA คัพให้คุณพ่อไปแล้วนั่นคือเรื่องราวของทางฝั่ง ลาสุฮอยลุนนะครับโหจริงมีจะเล่าเรื่องประโยชน์ของคอบี้ Mainoo ที่แอตเลติกตีมาแต่ว่าน่าจะยาวเกินไปแล้วประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันใหม่ในครั้งหน้านะฮะทีนี้เรื่องวงในเดี๋ยวไปดูกันได้ต่อนะ 7 โมงเช้านะใครตื่นเช้าก็รอดูผมทำเรื่องแกรมพอตเตอร์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับส่วนช่วงสุดท้ายของเราครับวันนี้ของสะสมเราปล่อยเสื้อโปโลครับเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โปโลตัวนี้ ปล่อยไปแล้วล็อตที่2ตอน ที่ประมาณก่อนปีใหม่ครับ28 มกราคม ไซส์เล็กหมดแล้วนะครับ เป็นตัวเดียวในประเทศไทยนะฮะที่อื่นไม่มีทางมีแน่นอนนะครับทีนี้ผมเหลือ3ไซส์ครับที่สามารถที่มีของตรงนี้ แล้วก็สามารถส่งได้วันพรุ่งนี้เลยก็คือไซส์ XL 2XL และก็ 3XL นะครับเป็นไซส์ยุโรปนะครับแล้วเสื้อโปโลเนี่ยราคาถูกกว่าเสื้อซ้อมอีกนะครับมันจะเป็นซีรีส์เสื้อซ้อมนะครับ 2,299 บาทเท่านั้นเองครับมี XL 2XL และ 3XL นะครับสั่งเข้ามาได้เลยนะครับส่งมาได้วันพรุ่งนี้เลยนะครับเป็นซีรีส์ที่มันจะเป็นเสื้อซ้อมตัวนี้ครับเสื้อซ้อมพรีเมียร์ลีกสีน้ำเงิน นะครับพอเวลาทำมาทีก็จะมีเสื้อซ้อม 1 ตัวเสื้อโปโล1ตัวแล้วก็เสื้อกันหนาวเรามี2ทางเลือกให้คุณผู้ชมเลือกไอตัวเสื้อซ้อมที่มีไซส์ L นะเผื่อสั่งกันได้นะครับแต่ว่าเสื้อโปโล 2,299 บาทนะครับก็มีอย่างละ 5-7 ตัวนะครับทักน้องได้เลยประมาณนี้ครับแล้วพรุ่งนี้เช้าไปดูได้ต่อในช่องวงในเรื่องขุนคอนเวสต์แฮมปลดโลเปเตกีและตั้งแกรมพอตเตอร์พอตเตอร์กลับมาคุมทีมตั้งแต่โดนเชลซีปลดไป นานเหมือนกันแต่ว่าเครดิตเขาในการคุมไบรตันน่าจะยังอยู่ไปดูกันได้ต่อนะครับบ๊ายบาย